ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมีอะไรมาแนะนำนะครับ คือผมมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับใน Minecraft นะฮะ ชื่อว่า Epic SMP ครับ ซึ่งมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เอาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ เซิร์ฟเวอร์เอาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็ตัว IP นะครับจะเป็น Thailand v8.aternos.me อันนี้ผมไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์ของตัวเองครับ ผมใช้ของ Aternos นะครับ ซึ่งตัวเองของตัวเองก็คือทำได้แต่คือคนอื่นเข้าไม่ได้นะครับทำเป็นนะครับ แต่เข้าไม่ได้ โอเค ก็ ใครที่อยากเข้าครับ ผมจะทิ้งมันเรียกว่า IP ไว้ข้างล่างนะครับ ใต้คลิป เข้ามาก็นะครับ มีคนเล่นอยู่1คนครับ ก็อันนี้เป็น มันเรียกว่า AFK ไว้นะครับ ผมให้ คุณทีมงานผมเอาไว้ AFK ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเซิร์ฟมันดับนะครับ AFK แบบทุบหญ้าทุบดินอะไรประมาณนั้น มันก็น่าจะไม่นับว่าเรา AFK นะครับ ผมมี OP ครับ ส่วนคนอื่นเขาจะไม่มี OP กันนะ คนอื่นเขาจะแบบ มันเรียกว่าไงอะ เขาจะเป็นโหมด Survival นะครับ โหมด Survival โอเค เนี่ยก็เซิร์ฟเวอร์ก็ตามสภาพครับ คือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ฟรีนะครับ ก็ นั่นแหละ ก็ตามนั้นแหละนะครับ คุณอย่าทำอะไรให้เซิร์ฟค้างนะครับ ซื้อเซิร์ฟค้างนี่คือแบบเจ๊งใหม่อย่างเดียวครับ คุณต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ผมยังไม่ให้ OP ใครครับ ทุกคนแบบเล่นเอาชีวิตรอดแบบเล่นส่วนรวมอะประมาณนั้นอะ โอเคนะครับ ซึ่งMinecraft ก็นั่นแหละ ตามเนี้ย Render Distance ก็ปรับ โอ้ว้าวเกินสัก16ช้างเหมือนเดิมแล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ทุกคนเอามาเล่นเอาชีวิตรอดได้ ซึ่งเซิร์ฟจะเปิด อันนี้ผมยังไม่แน่นอนครับ ถ้าสมมติว่าจะปิดเซิร์ฟเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะแจ้งทาง มันเรียกว่าทางแชทนะครับ ไม่ก็ทาง Command Box นะครับ ว่าเซิร์ฟจะปิดภายใน 5 นาที 2 นาที 3 นาที ซึ่งเซิร์ฟมันจะปิดเมื่อไหร่ผมก็ไม่แน่ใจครับ ซึ่งก็ อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ เล่นในคอมเนอะ เป็นเวอร์ชันของ Java Edition นะครับ ผมเปิดให้ ID เถื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าใครอยากเล่นครับ ลิงก์ ไม่ใช่ลิงก์ CIP อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค อันนี้คนก็มา AFK ครับ โอ้โห ลืมไปเป็น คือมันจะหน่วงๆหน่อยเนอะ มันจะหน่วงๆหน่อยเห็นไหม มันจะหน่วงๆหน่อย โอเค มันก็จะหน่วงๆนิดนึงครับ เพราะว่า เซิร์ฟนี่มันเป็นเซิร์ฟฟรีเนอะ เดี๋ยวปายาฮิวให้ โอเค โอเคครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็มาแถลงเฉยครับ ใครอยากเข้ามาก็เข้าได้ครับ ใครอยากเล่นก็เล่นได้ครับ ส่วนคนที่ใช้โทรศัพท์ก็ต้องเสียใจด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของเรายังไม่มีของโทรศัพท์ให้ โอเค ก็ ส่วนใหญ่คนดูอ่ะจะเป็นโทรศัพท์กันหมดเลย ไม่มีใครใช้คอมครับ โอเค ถ้าคนที่ใช้คอมก็มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เล่นเซิร์ฟผมด้วยก็ได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว ห้ามโปรครับ ห้ามโปรในเซิร์ฟผมนะ ถ้าผมเจอหรือว่า ใครเจอก็ตามครับ แบน แบนอย่างเดียวเลยครับแบนแบบไม่ unban ด้วย เพราะว่าคนที่ใช้โปรเนี่ยมันเป็นการโกงครับ ก็มีคนบอกว่าไอ้ใช้โปรผิดไหมผิดสิครับ 100%เลย ไม่มีใครบอกว่าไม่ผิดหรอก ผิดหมดนะครับแม้แต่เซิร์ฟส่วนตัวก็ผิดนะ คือผิดหมดห้ามใช้โปรนะครับ โอเคก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ